ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับไทยกาฬสินธุ์ยามค่ำยามแลงครับ พรานปูแนะนำตัวแหน่พรานปู
เดี๋ยวกินน้ำครับ น้ำปานะครับ
น้ำปานะ โอ้ มื้อนี้มาพบพ้อกันยามแลง ก้อยเนื้อพี่น้องมื้อนี้ คิดอยากพากันกินก้อยเนื้อ โอ้ เนื้อฆ่าใหม่ๆ เด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อครับ เนื้อฆ่าใหม่ๆ เด้อครับ ใหม่ๆ สดๆ จากเขียงครับผม
เฮ็ดแจ่วครับ เฮ็ดแจ่วกันจักบาดครับ
พ่อครัวปุผู้เก่าผู้เดิมแล้วครับพี่น้อง จัดการลงมือ พ่อครัวครับ พ่อครัวประจำทีมงานครับ
เร็วๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เร็วๆ หมุนเร็วๆ
โอ้ เบียร์วันไหม ออกฮ้อนท้องวาบ <laughs> นี่ครับ ผู้ร่วมพาเข้ามื้อนี้ มีอยู่สี่คนนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ เพี้ยขมๆ นะพี่น้อง แกะใส่ถ้วยละบาดนี่
โอ้ สี่คนก็หารกันเลย สี่ตอนนี่
<laughs> ขนาดนั้นเลยติ โอ้ อู้ย เนื้องามครับพี่น้องครับ พุ้นน่ะ เบิ่งเนื้อครับ สดๆ จากเขียงเลยพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านมันมีเขียงฆ่าเนื้ออยู่ตลอดเวลาครับ ผู้ใดอยากยามใด ดึกดื่นเที่ยงคืนปานใดก็สามารถลุกขึ้นมาหากินได้ครับ เนื้อบ้านหนองหินนี่ มันธรรมดาเด้อครับ หากินง่ายครับบ้านหนองหินนะ ขอแต่ว่าคิดอยากครับ ลุกมายามใดได้กินโลด
ไปแล้วพี่โจ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ววะ
ครับผม
เดี๋ยวเชฟโจชิมแจ่วกันเนาะ ชิมแจ่วโจ ชิมแจ่วเนาะ
เอาชิมแจ่ว อ๋อ คำแรก ตับครับพี่น้อง เอากันนั่นละ เอานั่นละคนนะ
อ๋อ คน ชิมแจ่ว ชิมแจ่ว
เอานั่นละคน เอานั่นละคน เซียนโจเราว่าบ่ทันคน เราบ่กล้าเอาเลยครับ เซียนโจครับ แม่มึงนี่ <laughs> ควายน้อยเกียกตมได้นี่ไหม
ไปเลยครับ เต็มๆ เลย เทิงผงชูรสด้วยนี่
เต็มๆ เลย บ่เข้ากันแล้วบ่
แซ่บบ่
เออ น้ำปลาสิน้อยโพดมั้งนี่
ใส่น้ำปลาหน่อย
เป็นได แจ่ม <laughs> ฮะ เป็นได เป็นได
มันเป็นจางๆ นะ
เป็นจางๆ แล้วน้ำปลาน้อย
เดี๋ยวๆ บอกนะ
บ่ขม
บ่ขม ห่วย
ถ้าไอ้โต้งกินก็สิพอดีนะ
บ่สอง บ่ขม บ่แซ่บ บ่กินเกลือ
อากาศร้อนพี่น้องมื้อนี้ เปิดพัดลมพร้อม บ่ซั้นอยู่บ่ได้ ขนาดค่ำเลยเด้ครับ ปกติคันอยู่ท่งไฮ่ท่งนาจั่งซี้นี่ คันค่ำลงมานี่ แต่เก่ามันเย็นสบายเนาะ แต่ว่า โอ้ 3-4 มื้อมานี่ รู้สึกว่าร้อนคักพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าสู้บ่ไหวเลย
โอ้ย อย่าตับ
เอาละครับ แจ่วเพี้ยเฮาได้แล้วพี่น้องเอ้ย โพน โอ้ย ของแท้บาดนี้พี่น้อง แจ่วเพี้ย
เอาพัดลมมาแม่นบ่บาดนี้
เอาหันพัดลมมา
มันไปกินตัวนี้ เขียดตัวนี้
ทำงานแล้ว ยกขึ้นมาหยัง ไว้มา มัน เดี๋ยวนะ เป็นไงเดี๋ยวนี้
ได้บ่
เออ หั่นละ โอ้ เนี่ย สั่นเลยติ
เดี๋ยว
เป็นที่กันเป็นเทื่อ
ฉันจะเป็นแบบนี้แบบคนที่เธอยังรักกัน
อ่ะ พี่น้อง กำลังลงมือหั่นครับ โอ้ย เป็นชิ้นเป็นชิ้น พอแซ่บๆ เด้อพี่น้อง โอ้ย จักคำกันนะครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย เอาละบาดนี้ โอ้ เป็นไดเนาะบาดนี้เนาะ สองตอนตัวนี้ไหม สองตอนที่ตอนเดียวนี่
โอ้ ขึ้นมาแม่
โอ้ เอาพี่น้อง คำใหญ่ๆ จวดๆ ครับ โอ้ เป็นไดเนาะ เข้าปากลมบ่เนาะบัดนี้
นี่ในการบอก คุม อุ้
ย แม่ อ้ายซื้อได้กี่ 4,500
เดี๋ยวนี้ดิ
อันนี้กูขายแล้ว
โอ้ เข้าท่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวนี้จะบอก
ได้การ ได้การ
PCX เนาะ
เอ้า ลุย บาดนี้ โอ้ เข้าท่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ เนี่ยงามๆ แหม สุดยอดเลยครับ บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย จะคำกันนะ เอาอะไรมึงส่งติดปากเหรอวะ โอ้ หยิบบ่อยเลยนะ อม <laughs> ตาย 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 คำยังไงจะคำกันนะพี่น้อง เนาะ จ้ำแจ่วเป๊ะ โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย
กิน มันเป็นอย่างนี้ ก็เป็นบัดคือจัดป่ะ
มันบ่เผ็ด
บ่เผ็ด
พริกซีอิ๊ว
แจ่วรู้สึกว่าบ่ทันเผ็ดพี่น้องเอ้ย รสชาติเค็มกับนัวจักหน่อย เพิ่มความขมต้องให้บีเข้าไปอีกครับ
ผมใส่ผงชูรสหลายโพดเนาะครับ ผมว่า
<laughs> เอาละ เอาละ มันสิขมแฮงบ่
อ๋อ นี่คือรสหลายโพดจิ
โอ้ เอาครับพี่น้อง โอ้ ส่งสีเข้าท่าได้ ซิมเบิ่งอีกว่ากันนะ โอ้ มันสิติดใจแล้วละบาดนี้ <laughs> เอา คำนี้ล่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งกันนะ ปรุงใหม่
เบิดแล้ว
ว้าว บาย
พาเขา
ขมปิ๊ด เอา บาดนี้
30 กีบพันตับ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ 30 กีบพันตับครับ อ่ะ เอา
กินพริกสู้นั่น
โอ้ คักคักคักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ของแซ่บของนัว โอ้ แซ่บๆ มาพี่น้องมา เข้ารอบ 3 ทุ่มพี่น้องเอ้ย